เพื่อนๆรู้ไหมครับ ว่าในโลกนี้มีน้ำทะเลปกคลุมอยู่มากถึง70%ของพื้นที่ทั้งหมด และมีเกาะทั้งหมดประมาณ 670,000 เกาะ แต่มันอาจจะมีอีกหลายเกาะที่ยังไม่ถูกค้นพบและถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ โดยเกาะเหล่านั้นอาจจะลึกลับหรือหายากก็ได้นะครับ เหมือนกับเกาะที่ปรากฏในเรื่อง The Marvelous Misadventure of Flapjack หรือ Flapjack นั่นเอง งั้นเราไปค้นหากันดีกว่า ว่าเกาะลึกลับเหล่านั้นมีอะไรกันบ้าง ก่อนจะไปเริ่มกันช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ในเรื่อง flapjack นั้นมีเกาะต่างๆ มากมายปรากฏอยู่ใน Seven Seas หรือ 7 ย่านน้ำนั่นแหละครับ ซึ่งผมได้รวบรวมรายชื่อของเกาะทั้งหมดแล้วมีอยู่ประมาณ 11 เกาะ งั้นไม่พูดเยอะแล้ว ไปเริ่มกันเลยดีกว่า Retired Genie Island โดยเกาะนี้ปรากฏให้เราเห็นกันในตอนที่ชื่อว่า Jashi Blows ซึ่งเป็นเกาะที่มีเหล่าจีนี่เกษียณมากมายมาพักผ่อน หรือเรียกได้ว่าเป็นเกาะส่วนตัวของพวกเขาเลยก็ว่าได้ และพวกเขาพร้อมต้อนรับจีนี่หน้าใหม่อยู่เสมอ แต่อย่าไปตีเนียนเป็นพวกเดียวกันกับพวกเขาล่ะ หากคุณไม่ใช่จินนี่จริงๆ ไม่งั้นอาจจะโดนคำสาปหรือโดนเสกให้ไปอยู่เกาะ Fake Genie Island เหมือนที่ flapjack โดนก็ได้นะครับ Fake Genie Island เป็นที่อาศัยของเหล่าจินนี่ปลอมทั้งหลาย หรือพวกตัวปลอม และพวกนี้มันแสบเอามากๆนะครับ มักจะหลอกต้มตุ๋นชาวบ้านไปเรื่อย และเหยื่อคนดีคนเดิมก็คงเป็น flapjack ที่ไร้เดียงสาตามเคยนั่นแหละครับ โดยที่ flapjack โดนหลอกว่า เขาจะให้พรหนึ่งข้อหาก flapjack ให้ลูกอมในมือแก่เขา ยังไงก็ตามในตอนสุดท้ายพวกเขารู้สึกสำนึกผิด เลยกลับตัวกลับใจหันมาช่วยเหลือ flapjack แทน ถึงจะไม่มากก็เถอะ แล้วถ้าเป็นคุณล่ะ คุณอยากจะหลอกเด็กเพื่อแย่งลูกอมอันเย้ายวนไหมครับ Mechanical Genie Island เกาะที่มีทารกยักษ์เขี้ยวแต่ใจอาศัยอยู่ โดยมีหุ่นจีนี่เป็นทั้งหุ่นเชิดและของเล่นของเขา ซึ่งอยู่ในตอนที่มีชื่อเดียวกันกับชื่อเกาะนั่นแหละครับ โดยในตอนนี้ flapjack กับคานาเกิลได้หลงมาติดเกาะ ต่อมาพวกเขาได้เจอกับเจ้าหุ่นจีนี่ โดยหุ่นได้เสนอให้เล่นเกม ถ้าชนะจะสามารถขอพรอะไรก็ได้ แม้กระทั่งเกาะแคนดี้ แล้วใครจะอดใจไหวล่ะครับ แต่ถ้าแพ้ต้องตกเป็นทาสรับใช้ และแน่นอนครับว่าพวกเขาแพ้พนันไป จึงตกเป็นทาสของเจ้าหุ่น และถ้าใครได้หลงไปติดเกาะนี้เข้าแล้วก็ คงได้เล่นเกมและเป็นทาสรับใช้ของไอ้เจ้าทารกยักษ์นั้นไปตลอดชีวิตแน่ๆ Plague Island เป็นเกาะสำหรับเหล่าผู้คนที่ติดเชื้อจากโรคระบาดและโรคที่ไม่มียารักษาได้ โดยพวกเขามักจะถูกปล่อยทิ้งไว้ให้เน่าตายณที่เกาะแห่งนี้ เหมือนในตอน Knuckle is a Filthy Rat นั่นแหละครับ โดยจะสังเกตได้ว่าตอนที่ flapjack นำเจ้าหนูตัวปัญหา ที่ปล่อยหมัดไปทั่วทำให้ชาวเมืองเป็นโรคบูโบนิก แต่ถ้าในชีวิตจริงโรคนี้มันก็คือ Black Death หรือกาฬโรคนั่นแหละครับ และถ้าเมื่อก่อนนี่ใครที่เป็นโรคนี้สามารถเสียชีวิตลงภายใน 4-6 วันเลย แต่ในเรื่องนั้นไม่ร้ายแรงเท่าชีวิตจริงครับ และหลังจากที่ flapjack นำหนูไปปล่อยที่เกาะเหล่าบรรดาผู้ติดเชื้อบูโบนิกทั้งหลายวิ่งมาหา flapjack เพื่อถามถึงยารักษา flapjack ตอบไปว่าไม่มี พวกเขาก็มีท่าทีสิ้นหวัง ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไร้ความช่วยเหลือมานานนะครับ
Dropping off my sick rat.
และตอนฉากสุดท้ายที่ผู้คนในสตอร์มาลองมารับตัว flapjack กลับ พวกเขาก็แสดงสีท่าว่าไม่สนใจหรืออยากจะช่วยเหลือผู้คนเหล่านั้นเลย นี่คงเป็นโรคที่ร้ายแรงจริงๆนั่นแหละครับ ทั้งในชีวิตจริงและการ์ตูน Blood Island เกาะที่เต็มไปด้วยตัวดูดเลือดหรือเห็บหมัดนั่นเอง โดยพวกเห็บนี้ได้เคยไปสร้างวีรกรรมอันเลวร้ายให้กับผู้คนในท่าเรือสตอร์มาลอง ในตอนที่ชื่อว่า Love Bugs โดยพวกมันมีรูปร่างเหมือนหัวใจ แล้วยังไปวางไข่ในหูของ flapjack อีกต่างหากทำให้ผู้คนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นลูกอมหัวใจที่เกิดจากความรักของ flapjack เลยกินเจ้าตัวเห็บทำให้พวกเขาติดโรคระบาด แต่ใน Blood Island นั้นยังมีผู้คนอาศัยอยู่ในเกาะนะครับ แต่เป็นหมู่น้อยมากๆ อย่างเซลลี่ไซรัปหนูน้อยที่อาศัยอยู่ในเกาะนี้และพ่อของเธอ The Professor อีกทั้งยังเป็นหญิงสาวคนแรกที่ flapjack ตกหลุมรักด้วย Maple Syrup Island ปรากฏให้เห็นในตอน No Syrup for Old Flapjacks โดยเกาะนี้อุดมไปด้วยต้นไซรัป และยังเป็นแหล่งเดียวที่ผลิตน้ำไซรัปส่งออกไปยังเมืองต่างๆ เกาะนี้ปกครองโดยราชาแก่หรือ Lord Hotcakes ผู้ที่ขี้งกไม่ยอมจ่ายค่าจ้างให้กับคนงาน และอ้างว่าสาเหตุที่คนงานหายไปอย่างปริศนามาจากควันน้ำหอมของชาวฝรั่งเศสทำให้พักหลังไม่มีน้ำไซรัปส่งออก โดยสุดท้ายลอร์ดฮอตเค้กถูกไอขนม flapjack ฆ่าตาย และชื่อของ flapjack ก็มีที่มามาจากขนมแพนเค้กอีกด้วย Candy Island หรือเกาะแคนดี้ตั้งอยู่ที่ไหนสักแห่งใน 7 ย่านน้ำ โดยรอบเกาะจะมีทะเลน้ำมะนาวล้อมรอบอยู่ พูดแล้วก็หิวเลย เป็นเกาะที่ใครๆต่างตามหาและใฝ่ฝันอยากจะไปเยือนสักครั้งในชีวิต ซึ่ง flapjack กับคานาเกิลพวกเขาทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อตามหาเกาะแคนดี้นี้ โดยคานาเกิลได้เล่าว่าเกาะแคนดี้นั้นเต็มไปด้วยลูกอมและขนมต่างๆ มากมาย แล้วทุกอย่างที่นั่นก็เต็มไปด้วยของหวาน ขนาดต้นไม้ยังเป็นต้นอมยิ้มเลยครับ แม้กระทั่งเจ้าพ่อยักษ์ใหญ่แห่งเจ็ดย่านน้ำอย่างเจ้าแปดแขนวิลลี่ก็ยังไม่สามารถหามันเจอ รวมไปถึงหลายๆ คนอย่างเปปเปอร์มินต์แลรี่และด็อกเตอร์บาร์เบอร์ ความหายากคงเป็นระดับ legend กันเลยนะครับ แล้วยังมีทฤษฎีที่ว่า Candy Island นั้นอาจจะเป็นอาณาจักรแคนดี้ใน The Adventure Time Fruit Island เกาะที่อุดมไปด้วยผลไม้ที่มีรูปลักษณ์แปลกตา มีผลสีส้มคล้ายสตรอเบอรี่ผสมกับส้ม อย่างไรก็ตามหากใครที่มาเก็บผลไม้ที่เกาะแห่งนี้จะโดนปีศาจพุ่มไม้โจมตี และมันดูไม่ค่อยจะฉลาดสักเท่าไหร่นะครับ จะเห็นได้จากฉากที่ flapjack ทาสีส้มบนหินเพื่อใช้เป็นเหยื่อล่อ แล้วปีศาจพุ่มไม้กับคานาเกิลคิดว่ามันเป็นผลไม้จริงๆ ปีศาจเลยกัดเข้าหนึ่งคำ ผลเลยออกมาเป็นแบบนี้แหละครับ โดยเราสามารถเห็นเกาะนี้ได้ในตอน Plant Man Pickle Island หรือเกาะแตงกวาดอง เป็นเกาะที่ถูกค้นพบโดยบังเอิญ แล้วยังมีสิ่งมีชีวิตประหลาดเป็นแตงกวาอาศัยอยู่ ซึ่งคนที่มาเยือนเกาะนี้เป็นคนแรกในเรื่องก็คือ Peppermint Larry โดยแผนที่นำทางเขามาผิดเกาะจากที่จะต้องเป็นเกาะแคนดี้กลับเป็นเกาะนี้แทน และไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าใครเป็นคนทำให้แผนที่ผิดเพี้ยน ก็คงเป็นเจ้าสองตัวแสบ flapjack กับคานาเกิลแหละครับ เคมี่ island เป็นอีกเกาะหนึ่งที่มีสัตว์ประหลาดยักษ์อาศัยอยู่ โดยมันกินซาดีนจากชาวประมงเพื่อดำรงชีวิต สัตว์ประหลาดนี้มีชื่อว่าเคมี่ โดยเคมี่นั้นเป็น sea troll เพศหญิงที่มีลักษณะเหมือนชาย มีนิสัยชอบเล่นโคลน อีกทั้งยังเกลียดซาดีนอีกด้วย แต่เธอก็ต้องยอมกินมันเพื่อประทังชีวิต โดยเกาะนี้ถูกเรียกตามชื่อสัตว์ประหลาดยักษ์นั่นแหละ อีกทั้งเกาะนี้เต็มไปด้วยโคลนและป่ารกปกคลุมอยู่ รวมไปถึงมีภูเขาไฟตั้งอยู่ตรงศูนย์กลางของเกาะอีกด้วย แล้วยังมีสัตว์ร้ายต่างๆ มากมายอาศัยอยู่อย่างเช่น นกอีแร้งยักษ์ ฉลาม และกอริลลาทะเล โคตรแปลกเลยล่ะครับ Laundry Island ปรากฏให้เห็นในตอน Well Time เป็นหนึ่งในเกาะที่ให้ผู้คนใช้บริการซักผ้า และมีการคุ้มกันอย่างแน่นหนา มีการล่ามโซ่คนงานด้วย แล้วจากที่เราเห็นจากตรงทางเข้า เหมือนกับว่าเป็นปราการเหล็กหนากันทางอยู่ ซึ่งข้างในเป็นโรงงานซักผ้า แน่นอนครับสาเหตุที่มันถูกออกแบบมาแบบนี้ก็เพราะไม่ต้องการให้คนที่ถูกจับหนีไป โดยจะมีปลาวาฬยักษ์ที่ชื่อว่าฮาวี่คอยดูแล และเจ้าตัวนี้แหละครับ ที่มันคอยจับผู้คนให้มาทำงานแบบฟรีๆ รวมไปถึง flapjack กับคานาเกิลที่โดนลักพาตัวมาจากบ๊อบบี้ด้วย หมดแล้วนะครับสำหรับเกาะลึกลับที่ปรากฏให้เห็นในเรื่อง flapjack แล้วเพื่อนๆคิดว่าเกาะไหนลึกลับมากที่สุด สามารถมาพูดคุยกันได้ และถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ See you next time.